สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ ก็สิได้นำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาฝากค่ะ สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนหกปีหกสี่ค่ะพี่น้องค่ะ เอา โพยหวยของ เจ้ฝนมาฝากค่ะพี่น้องค่ะ เลข เจ้ฝนค่ะพี่น้อง เลขเพิ่นก็บ่มีหลายตัวค่ะมีสามหางสามตัวค่ะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งสี่สามสามสี่แล้วก็สองเก้าเก้าสอง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ งวดที่แล้วก็เข้าค่ะเอา งวดก่อนมาให้เบิ่งนำค่ะพี่น้องนี่เด้อค่ะ ขึ้นให้เบิ่งตัวแดงๆเพื่อผู้ใดมองบ่เห็นเหลียวบ่เห็น นี่เป็นงวดที่แล้วค่ะ เขาเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะอันเป็นงวดใหม่ค่ะ นี่เป็นของเก่านะคะอันนี้ของเก่าที่ผ่านมาสถิติที่ผ่านมานี่เอามาเปรียบเทียบให้เบิ่งข้างหนึ่งใหม่ข้างหนึ่งเก่าค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับ กระดาษ ของเจ้ฝนนี่ แนวทางเจ้ฝนค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเป็นเลขสรุปบนค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วเจ้านี้ก็เข้าเด้อค่ะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดคือกันค่ะวันนี้ให้สามสามแปดสามแปดแปดสามแล้วก็ ห้าเจ็ดแล้วก็ห้าเก้าค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้สรุปบนแล้วก็มีสรุปล่างแล้วก็มีวิ่งล่างให้ไว้นำค่ะพี่น้อง เบิ่งตัวเลขแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับเจ้านี้มีให้จนจบคลิปพุ่นละค่ะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำแน่ล่ะ โชคดีร่ำรวยร่ำรวยนะคะอย่าค่ะเลขตัวเดียว ยายวันก็ยุ่งงานค่ะงานหลาย เฮ็ดงานบ่ทันก็เลยบ่ค่อยมีเวลาได้ลงคลิปปานใด ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อลง ลงให้สวยลงให้ค่ำค่ะพี่น้องค่ะ เลขใดเด็ดเลขใดแม่นก็คอมเมนต์บอกได้เด้อค่ะเดี๋ยวสินำหามาให้ โชคดีร่ำรวยร่ำรวยจ้า